สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ตามนัดนะคะตามเวลานะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะนะคะ ตามสัญญากับแม่ๆนะคะ วันนี้เราจะมาจับลูกบอลนำโชคนะคะ อาจารย์เฝดอาจารย์ตุ้ยนุ้ยกันนะคะ ว่ารอบนี้เราจะจับได้หมายเลขอะไรนะคะ ก็ก็เหมือนเดิมนะคะแม่ๆพี่ๆขาเราจะให้ ทั้งสามเชือกนะคะ จับก่อนว่าใครจะได้จับเป็นเชือกที่หนึ่งเชือกที่สองเชือกที่สามนะคะ ตอนนี้ลูกบอลนะคะ เอามาใส่ใน อ่า อะไรอะกะละมังนะคะสามหมายเลขนะคะ
กระมังแล้ว
ก็คือหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองแล้วก็หมายเลขสามนะคะ แต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวรอบนี้เราจะลองให้ไข่มุกหยิบก่อนไหมว่าไข่มุกจะได้หยิบอ่าจะได้จับเป็นเชือกที่เท่าไหร่นะคะ
อ่ะโอเค
อืม ลองสลับกันดูนะคะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปหาไข่มุกเลยนะคะ ตอนนี้เราจะจับก่อนนะคะ ว่าใครจะได้จับเป็นเชือกแรกเชือกสองเชือกสามนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็เพิ่งจะกินน้ำอาบน้ำเสร็จนะคะ
มา มา
มาตุยนุ้ยมา มา อ่ะเดี๋ยวให้ตุ้ยนุ้ยจับก่อนนะคะ ตุ้ยนุ้ยจะได้จับเป็นเชือกที่เท่าไหร่นะน้องไข่มุกนะคะ
เก็บ บน เก็บมา
เดี๋ยวเอาเอาบักนัดออกก่อนบอ
เก็บ บ่ได้เก็บปูน มานี่ มามามาปะปะปะ ปะ มานี่
เอาเอาแย่งกันแล้วเอาเอา
มา ปะ
เอา
เอาเก็บมาหยิบมา
เอา
ปะปะปะไปก่อน ไปก่อน
เอาแย่งกันแล้วเอาเอา
ไปก่อน เอาก่อน เดี๋ยวให้กิน
เอา
มาเก็บ เก็บมาหนึ่งลูก
เอามีโกรธเอา
ลูกเดียวลูกเดียว
เออมีโกรธเอาจะจับให้ไหมเอา
เก็บ เก็บมา ดู บน
อ่ะจับมาแล้วนะคะโอ้กว่าจะจับได้
เออแค่นั้นเอง
ตุ้ยนุ้ยจะได้จับเป็นเชือกอ่าเชือกแรกค่ะ
เช็คที่หนึ่ง
เชือกที่หนึ่งนะคะ เชือกที่หนึ่งนะคะอ่ะไป ต่อไปพี่แท่งค่ะ อ่ะพี่แท่ง พี่แท่งหยิบหนึ่งลูกมา
มา เห็นไหม
พี่แท่งหยิบมาหนึ่งลูกนะคะว่าพี่แท่งจะได้จับเป็นเชือกที่เท่าไหร่นะคะ
หยิบ บน
อ่ะพี่แท่งหยิบมาแล้วนะคะพี่แท่งจะได้จับเป็นเชือกที่
สอง
สองอ่ะสรุปแล้วเชือกแรกน้องไข่มุกเชือกที่สองพี่แท่งเชือกที่สามพี่ทองคำนะคะเดี๋ยวเราจะเอาลูกบอลทั้งสิบหมายเลขมารวมกันนะคะสักครู่ค่ะ เอามาเริ่มจากอาจารย์ไข่มุกนะคะเชือกแรกค่ะอุ้ยเร็วมากเลย เร็วมากเลยอ่ะเดี๋ยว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 ขอดูก่อนข้างในข้างในเอามาใส่ครบไหม
ครบครับครบครบ
ครบนะครบนะอาจารย์ตุ้ยนุ้ยจับเร็วมากเลยรอบนี้นะอันแรกแล้วอาจารย์ตุ้ยนุ้ยจับเป็นเชือกแรกได้หมายเลข
ศูนย์
อุ้ยศูนย์ค่ะศูนย์โอ้ศูนย์จริงๆเนาะไข่มุกเนาะศูนย์เนาะเออมาเอาบักนัดหนูออกไปหนูก็ศูนย์ซะแล้วนะอ่ะได้หมายเลขศูนย์แล้วนะคะ
ศูนย์นะครับศูนย์
น้องไข่มุกนะคะต่อด้วยน้องทองแท่งนะคะจะได้จับเป็นเชือกที่สองตามลำดับนะคะ
มา
มาลุ้นกันมาลุ้นกันนะคะลูกบอลนำโชคในรอบนี้นะคะจะได้หมายเลขอะไรทั้งสามหมายเลขนะคะอาจารย์ทองแท่งมา
โอ้
ได้ไหมล่ะโอ้ยเอามาเยอะเทเอาลูกเดียว
มามาใส่
เอามาลูกเดียวลูกโอ้
ตามลง ตามลง
เอามาลูกเดียวมาลูกเดียว
มา ใส่
หยิบมาสองบ่
ตามลง ตามลง
เอามาทิ้งลูกนึง ทิ้งลูกนึง อ่ะทิ้งสองเลยทีนี้ เอาทิ้งหมดเลยทีนี้เอา
เอา มันดังมันดัง
เอออ่ะหยิบมาหยิบมาหนึ่ง
โอ้
มันลื่นเบิร์ดเดย์เลย
มามา จะเอาอะไร
เห็นแล้ว
เอาอะไร เอาอะไร
เห็นแล้ว ถ้าดูไม่ผิดนะ อาจารย์ทองแท่งจับได้หมายเลข
ศูนย์
ศูนย์ค่ะ เอ๊ะอย่าบอกว่าข้างในมีแต่เลขศูนย์หรือเปล่าเจ๊ใหม่
ไม่นะ
ไม่เหรอ
ไม่ครับไม่
ได้หมายเลขศูนย์ศูนย์แล้วนะคะทุกคนอ่ะมาหวังว่าทองคำก็คงจะไม่ศูนย์อีกเนาะ
โอ้ถ้าศูนย์นี่สุดยอดเลยนะ
คงจะไม่บังเอิญศูนย์สามตัวหรอกเนาะ นะ
บ้าพอคอแตก
เออเอออ่ะต่อด้วยอาจารย์ทองคำค่ะ
อ่ะปะ
อาจารย์ทองคำมีขยับ
ปะ
สับปะรดหนีเอามา
มา
อาจารย์อ้วนจับมาหนึ่งลูกค่ะ
มา
คิดให้ดีก่อนนะคิดให้ดีก่อนนะ
วน
ได้มาแล้วค่ะจะเป็นลูกบอลหมายเลขอะไร จะซ้ำเหมือนเดิมหรือเปล่า อาจารย์อ้วนจับได้หมายเลขโอ้สี่ค่ะ
สี่นะครับสี่นะครับ
หมายเลขสี่นะคะเหมือนวันที่อยู่ในไลฟ์สดวันนั้นเลย <laughs> วันนั้นไลฟ์สดที่ร้านแสดงคุยกับแม่ๆไว้อยู่ว่ารอบนี้จะมีเลขสี่นะคะอ่ะและแล้วอ้วนก็ ให้สี่มาแล้วนะคะโอเคตามที่เราตกลงกันไว้อ้วนสุดยอดมากเลยลูก นะก็เดี๋ยวขออนุญาตทวนนะคะทวนทั้งสามหมายเลขให้กับทุกท่านได้รับชมอีกหนึ่งครั้งนะคะเรียงจากอาจารย์ไข่มุกอาจารย์ทองแท่งอาจารย์ทองคำนะคะ อ่าอาจารย์ไข่มุกจะเป็นเชือกแรกนะคะได้หมายเลขศูนย์ค่ะเนื่องจากว่ามีศูนย์ใบเดียวนะนะคะอ่าอาจารย์ทองแท่งจับได้หมายเลขศูนย์เช่นกันนะคะ แล้วก็อาจารย์ทองคำจับได้หมายเลขสี่ค่ะศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่โปรดใช้จักรยานในการปั่นนะคะทุกคนนะยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะจากอาจารย์แฝดอาจารย์ตุ้ยนุ้ยกันทุกท่านเลยนะคะ เอ่อก็คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ทุกคนอย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะคะแล้วก็
อย่าเยอะอย่าเยอะครับ
มีอะไรก็ขายให้หมดเลยค่ะอ๋อไม่ใช่
อย่าไปเยอะนะครับอย่าไปเยอะ
อย่าเยอะนะอย่าเยอะอย่าเยอะ
เบาๆครับเบา
อ่านะคะก็หวังว่าลูกบอลนำโชคของอาจารย์แฝดอาจารย์ตุ้ยนุ้ยนะคะจะ
ครับผม
ถูกใจ จะตรงกับอ่าหมายเลขของแม่ๆหลายๆท่านหรือเปล่านะคะ ก็ วันที่หนึ่งรู้กันนะคะว่า จะเฮ หรือจะ เฮ <laughs> โอเคค่ะ ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ เราขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ